แล้วเหตุใดต้องเป็นข้าที่ต้องเดินทางมาที่แห่งนี้ด้วยล่ะเนี่ย ข้าก็เพียงแค่อยากจะอยู่ที่บ้านคอยช่วยเหลือพ่อแม่ เมื่อท่านแก่ชราไป ใครเล่าจะช่วยเหลือพวกท่าน หัวหน้าหมู่บ้านท่านต้องการอะไรกับข้ากันแน่นะ ถึงได้ไล่ข้ามาเช่นนี้ เสียงชายหนุ่มคนหนึ่งได้เดินพูดพึมพำอยู่ท่ามกลางป่า เนื่องจากว่าเขาโดนหัวหน้าหมู่บ้านไล่ให้ออกมาจากหมู่บ้านที่ขึ้นชื่อว่าหมู่บ้านที่หายสาบสูญ เมื่อชายหนุ่มผู้นั้นเดินทางมาเรื่อยๆ เขาก็ต้องหยุดพักตามหลักแหล่งที่มีแม่น้ำลำธารเพื่อดื่มประทังชีวิตของตน จากนั้นเขาก็ได้เดินตามแม่น้ำสายนั้นมาเรื่อยๆ อีกไกลไหมนะ ข้าใกล้ถึงยัง ป่านนี้พ่อข้าแม่ข้าจะกินข้าวหรือยัง พวกท่านจะคิดถึงข้าบ้างหรือไม่ เขาเริ่มมีความรู้สึกกังวล เพราะยิ่งเดินมาไกลเท่าไหร่ เขาก็ยิ่งเริ่มกังวลมากขึ้นเท่านั้น จนกระทั่งเขาเดินมาถึงที่แห่งหนึ่ง สถานที่แห่งนี้นั้นมีเมฆหมอกล่องลอยอยู่ตามอากาศ เหมือนราวกับว่ากำลังปิดบังอะไรบางอย่างอยู่ แต่ทว่าทิวทัศน์ที่แห่งนี้ต่อให้โดนหมอกปกคลุม แต่คนที่มองดูอยู่ณที่แห่งนี้ก็รู้สึกสวยงามสบาย บรรยากาศนั้นสดชื่นยิ่งกว่าที่อื่น นี่เราเริ่มใกล้สถานที่แห่งนั้นแล้วใช่ไหม ทำไมข้ายิ่งเดิน เมฆหมอกพวกนี้ก็ยิ่งเริ่มหนาทึบขึ้นเรื่อยๆ เพราะเหตุใดกันนะ เมื่อเขาพูดจบก็ได้เริ่มก้าวเท้าเดินเข้าไปในเมฆหมอกพวกนั้น ณ เชิงเขาที่ห่างไกลจากโลกภายนอก มีหมู่บ้านหนึ่งที่ไม่มีใครรู้จัก หรือแม้แต่จะเข้าไปได้ หมู่บ้านนี้ถูกปกคลุมด้วยม่านหมอกหนาทึบที่ไม่เคยจางหายไปตลอดปี และแสงแดดก็ไม่อาจส่องทะลุผ่านหมอกนี้ได้ หมู่บ้านนี้ถูกเรียกว่าเมืองลับแล ตามตำนานที่เล่าสืบต่อกันมา เมืองลับแลเป็นหมู่บ้านที่ถูกสร้างขึ้น โดยวิญญาณที่หลบหนีจากโลกหลังความตาย เป็นสถานที่ที่ใครก็ตามที่โกหก หรือพูดไม่จริง จะต้องได้รับบทลงโทษที่สยองขวัญ ตำนานของเมืองลับแลเริ่มต้นเมื่อหลายร้อยปีก่อน มีผู้คนกล่าวถึงหมู่บ้านนี้ว่าเป็นสถานที่ที่เวลาหยุดนิ่ง ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นภายในเมืองนี้ไม่อาจทราบได้จากโลกภายนอก แต่ก็มีคนบางกลุ่มที่พยายามจะค้นหาและเข้าไปในหมู่บ้านนี้ ไม่ว่าด้วยเหตุผลใดก็ตาม บางก็เพราะอยากรู้อยากเห็น บางก็เพราะอยากท้าทายสิ่งลี้ลับ แต่ผลลัพธ์ที่ได้กลับมาไม่เคยเป็นสิ่งที่ดี ไม่มีใครสามารถกลับมาเล่าเรื่องราวของเมืองนี้ได้ บางคนนั้นก็หายตัวไป บางคนกลับมาก็พร้อมกับความบ้าคลั่ง และความกลัวที่ฝังใจตลอดชีวิต ถ้าถึงแล้วที่นี่ต้องใช่ที่นี่อย่างแน่นอน จริงสิที่แห่งนี้มันมีกฎเหล็กอยู่นี่นะ ข้าจะทำได้หรือไม่นะ ในหมู่บ้านแห่งนี้มีกฎเหล็กที่ทุกคนต้องปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดนั่นคือห้ามพูดโกหกหากใครที่พูดโกหกภายในเมืองลับแลจะถูกสาปให้กลายเป็นส่วนหนึ่งของหมู่บ้านนี้ไปตลอดกาลวิญญาณของพวกเขาจะถูกตรึงไว้ที่นี่ไม่สามารถหลบหนีหรือหลุดพ้นได้จนกว่าจะถึงเวลาที่กรรมที่ก่อไว้นั้นสิ้นสุดลง เมื่อเขาได้เห็นกับตาแล้วจึงได้หันหน้ากลับไปยังหมู่บ้านเพื่อรายงานต่อหัวหน้ากลุ่มของตน ไอ้บนโชนี่เองกลับมาที่นี่ได้อย่างไรเองไม่เชื่อคำพูดของข้าอย่างนั้นหรือ เปล่าจ้าเปล่าที่ข้ากลับมานั้นก็เป็นเพราะว่าข้านั้นเจอหมู่บ้านแห่งนั้นเรียบร้อยแล้วจ้า เป็นไปไม่ได้ที่เองจะเจอเองใช้เวลาไม่ถึงสัปดาห์ก็หามันจนเจอข้าไม่เชื่อเองหรอก ท่านขุนศรีท่านให้ข้าเก็บของบางอย่างมาให้ไม่ใช่หรือจ๊ะ อย่าบอกนะว่าเจ้าได้มันมาจริงๆ เมื่อทั้งสองพูดจบบุญชูก็ได้หยิบของบางอย่างมามอบให้แก่หัวหน้าหมู่บ้านจากนั้นเขาก็ได้เดินกลับบ้านไป <laughs> นี่ข้าจะรวยแล้วเว้ยข้าเจอหมู่บ้านที่หายสาบสูญนั่นแล้วดีละพรุ่งนี้ข้าจะนำตัวพ่อและแม่ของไอ้บุญชูนั้นมาเป็นตัวประกันให้มันนำทางที่จะพาเราเข้าไปณหมู่บ้านแห่งนั้น เมื่อเขาพูดจบก็ได้ทำสีหน้าเจ้าเล่ห์ออกมาในทันทีแถมยังแสยะยิ้มออกมาด้วยความพึงพอใจ ไม่ได้การละข้าต้องรีบไปเตรียมตัวเพื่อที่จะออกเดินทางในวันพรุ่งนี้ ในเช้าวันต่อมาบุญชูก็ได้ออกเดินทางตามคำสั่งของหัวหน้าหมู่บ้านที่เขานั้นต้องทำอย่างนี้นั่นก็เป็นเพราะว่าพ่อและแม่ของเขาถูกจับตัวไปโดยเป็นฝีมือของหัวหน้านั่นเองในระหว่างทางคุณศรีก็ได้นึกถึงคำพูดของผู้เฒ่าผู้แก่ที่เคยกล่าวเอาไว้ว่ามีหมู่บ้านที่ไม่เคยถูกบันทึกในแผนที่และไม่มีใครรู้จักอยู่ในป่าลึกเชิงเขาและที่สำคัญได้กล่าวอีกว่าเมืองนี้เป็นสถานที่ต้องคำสาปที่คนภายนอกไม่สามารถเข้าไปได้แต่ทว่าเขาได้เห็นแล้วว่าบุญชูนั้นได้เข้าไปจริงๆเขาจึงให้บุญชูนั้นพาเข้าไปดูให้เห็นกับตา แต่การเดินทางในครั้งนี้นั้นกลับไม่ใช่เรื่องง่ายแบบรอบที่แล้วเขาต้องเดินเท้าผ่านป่าทึบและปีนเขาสูงชันฝ่าฟันกับสัตว์ป่าที่ดุร้ายและสภาพอากาศที่โหดร้ายเช่นเดียวกันแต่นั่นก็ไม่อาจหยุดยั้งความมุ่งมั่นของคุณศรีได้ถึงแม้ว่าบุญชูจะได้พูดทักท้วงและคอยห้ามปรามเขาแล้วก็ตามพวกเขาทั้งสองใช้เวลาเดินทางเป็นเวลาหลายวันจนกระทั่งเขาได้มาถึงปากทางเข้าของหมู่บ้านเมืองลับแลก็ปรากฏอยู่ตรงหน้าของเขาอย่างไม่น่าเชื่อหมอกหนาทึบที่ปกคลุมรอบหมู่บ้านนั้นดูเหมือนจะเปิดทางให้เขาเข้าไปคุณศรีรีบก้าวขาเข้าไปในหมู่บ้านโดยไม่ลังเลและสิ่งที่เขาพบคือหมู่บ้านที่ดูเหมือนทอดทิ้งไม่มีวี่แววของผู้คนไม่มีเสียงใดๆนอกจากเสียงลมที่พัดผ่านเงียบๆ ขุนศรีนั้นเดินสำรวจหมู่บ้านอย่างระมัดระวัง บ้านเรือนในหมู่บ้านนี้สร้างขึ้นด้วยไม้เก่าแก่ที่ถูกปกคลุมด้วยตะไคร่และเชื้อรา ดูเหมือนว่าหมู่บ้านนี้ไม่ได้ถูกใช้งานมานานหลายสิบปี แต่สิ่งที่ทำให้เขารู้สึกแปลกใจคือ ทุกอย่างในหมู่บ้านนี้ยังคงอยู่ในสภาพที่ดีราวกับว่าผู้คนเพิ่งจะจากไปได้ไม่นาน บุญชูรู้สึกถึงความไม่ปกติของสถานที่นี้ แต่เขาก็ยังคงเดินต่อไปตามหลังของคุณศรีด้วยคำสั่งที่เขานั้นอยากรู้อยากเห็น ระหว่างที่เดินสำรวจหมู่บ้าน เขาก็สั่งให้บุญชูไปสำรวจอีกที่หนึ่ง ส่วนตัวของเขาเองขอสำรวจที่แห่งนี้ คุณศรีนั้นก็เดินสำรวจไปเรื่อยๆ จนกระทั่งได้พบกับสิ่งของต่างๆ ที่ดูเหมือนกับจะไม่มีอะไรผิดปกติ แต่เมื่อเขามองเข้าไปใกล้ๆ สิ่งของเหล่านั้นกลับมีอะไรบางอย่างที่ดูไม่เข้ากัน ตัวอย่างเช่น ภายในบ้านหลังหนึ่ง เขาพบกับโต๊ะอาหารที่ถูกจัดเตรียมไว้อย่างเรียบร้อย มีจานชามและแก้วน้ำวางอยู่ แต่เมื่อเขาพยายามจะสัมผัสของเหล่านั้น กลับพบว่ามันเย็นเฉียบราวกับถูกแช่แข็ง และเมื่อเขาหันกลับไปมองกระจกบนผนังห้อง เขาก็เห็นเงาสะท้อนของตัวเองที่ดูแปลกไป เงานั้นไม่เพียงแต่เป็นเงาของเขาเท่านั้น แต่มันกลับมีเงาของผู้หญิงคนหนึ่งที่ยืนอยู่ข้างหลังเขาด้วย ขุนศรีหันควับไปมองข้างหลัง แต่ไม่มีใครอยู่ที่นั่น ความกลัวเริ่มเข้าครอบงำจิตใจของเขา แต่ก็ยังพยายามสงบสติอารมณ์ และคิดว่าสิ่งที่เขาเห็นอาจเป็นเพียงภาพลวงตาจากความเหนื่อยล้าเท่านั้น เขานั้นจึงตัดสินใจที่จะสำรวจหมู่บ้านต่อไป จนกระทั่งเขานั้นได้พบกับบ้านหลังใหญ่ที่สุดในหมู่บ้าน ประตูนั้นถูกเปิดออกครึ่งหนึ่ง ราวกับเชื้อเชิญให้เขานั้นเข้าไป เขานั้นไม่รอช้ารีบเดินเข้าไปในบ้านหลังนั้นอย่างช้าๆ ภายในบ้านก็มีบรรยากาศที่หนักอึ้งและเย็นเยือก เขาเห็นรูปภาพของครอบครัวที่ถูกแขวนไว้บนผนัง แต่ใบหน้าของคนในภาพนั้นกลับเลือนลางไม่ชัดเจน เหมือนกับภาพถ่ายที่ถูกทำลายด้วยน้ำหรือไฟ เมื่อขุนศรีเดินไปที่ห้องรับแขก เขาก็ได้พบกับสิ่งที่ทำให้หัวใจของเขานั้นแทบจะหยุดเต้น ส่วนทางด้านของบุญชู เขานั้นกลับยืนนิ่งอยู่ที่แห่งหนึ่ง เขาไม่กล้าเข้าไปสำรวจตามที่ขุนศรีได้สั่งเอาไว้ เนื่องจากเขามองว่ามันเหมือนกับการไม่ให้เกียรติสถานที่ เขาจึงยืนรอนิ่งๆที่ใต้ต้นไม้ใหญ่ จนกระทั่งได้มีเสียงพูดขึ้นมาเบาๆว่า เอ็งคงจะห่วงพ่อและแม่ของเอ็งสินะ ใช่ครับ เอ๊ะท่านเป็นใครหรือจ๊ะทำไมถึงรู้ว่าข้ากำลังคิดอะไรอยู่ ก็สีหน้าของเอ็งนะสิบ่งบอกข้า ว่าแต่ว่าทำไมไม่เข้าไปแบบชายคนนั้นล่ะ หากให้ข้าเดา ก็เป็นเพราะว่าเจ้าคงกลัวสินะ เรื่องนั้นมันก็ใช่จ้ะแต่ข้าไม่อยากเข้าไปรบกวนผู้คนที่อยู่ในหมู่บ้าน ข้าเคยได้ยินมาว่าที่แห่งนั้นคนธรรมดาอย่างข้าจะมองไม่เห็นมีแต่พวกเขาเหล่านั้นที่จะมองเห็นข้า เจ้านี่น่าจะพอรู้เรื่องหมู่บ้านที่นี่พอสมควรเลยสินะ เมื่อชายชาราคนนั้นพูดจบเขาก็ได้ยิ้มออกมาอย่างพึงพอใจจากนั้นเขาก็ได้สั่งให้บุญชูรอเขาที่นี่จากนั้นก็ได้เดินหายไปส่วนคุณศรีเขาก็ต้องตกใจเมื่อได้มองไปที่ตรงกลางห้องเพราะนั่นมีชายชาราในชุดผ้าไหมสีดำยืนจ้องมองเขามองตรงมาที่คุณศรีด้วยสายตาที่เย็นชาและเต็มไปด้วยความเครียดแค้น เจ้าเป็นใครทำไมถึงเข้ามาที่นี่ ชายชาราเอ่ยถามด้วยน้ำเสียงที่แหบแห้งและเย็นชาจนทำให้ขนของคุณศรีนั้นลุกสู้ ข้าถูกชายหนุ่มคนหนึ่งให้พามาที่แห่งนี้ข้าปฏิเสธชายผู้นั้นไม่ได้จริงๆเขากักขังพ่อและแม่ของข้าไว้ถ้าไม่พามาเขาจะฆ่าพ่อและแม่ของข้าอีกอย่างไหนๆข้าก็ได้มาที่นี่แล้วต้องทำตามคำพูดของเขาให้ได้ ข้าต้องสำรวจว่าที่แห่งนี้ใช่เมืองที่หายสาบสูญไปหรือไม่ ชายชารานั้นหลีตามองเขาอย่างคาดคัน เจ้าอยากรู้ความจริงหรือถ้าเช่นนั้นเจ้าต้องยอมรับในสิ่งที่จะตามมา จู่ๆคุณศรีก็รู้สึกถึงบางอย่างที่ผิดปกติแต่ความอยากรู้อยากเห็นทำให้เขาไม่สามารถถอยหลังได้ จ้าเพื่อพ่อและแม่ของข้าข้าก็ต้องการจะรู้ความจริงจ้า ชายชารายิ้มอย่างเยือกเย็นก่อนที่จะพูดต่อ เมืองลับแลนี้เป็นสถานที่ต้องคำสาปทุกคนที่อาศัยอยู่ที่นี่ไม่สามารถพูดโกหกได้ หากใครโกหกแม้เพียงคำเดียวพวกเขาจะต้องได้รับบทลงโทษที่น่าสยดสยอง ในขณะที่เขาพูดทุกอย่างก็เริ่มที่จะเปลี่ยนไปเป็นกลางหมู่บ้านภาพที่คุณศรีได้เห็นนั้นทำให้เขารู้สึกหนาวสะท้านไปทั้งตัวแต่เขาก็ยังคงถามต่อ แล้วทำไมถึงไม่มีใครอยู่ในหมู่บ้านนี้แล้วล่ะจ๊ะผู้คนหายไปไหนกันหมด ชายชารานั้นเงียบไปชั่วขณะก่อนที่จะพูดออกมาด้วยน้ำเสียงที่เคร่งเครียด เพราะพวกเขาทุกคนโกหกพวกเขาถูกสาปให้กลายเป็นวิญญาณที่ไม่สามารถหลุดพ้นจากที่นี่ได้ จนกว่าความผิดบาปของพวกเขาจะได้รับการชำระล้าง คุณศรีนั้นรู้สึกถึงความหนาวเย็นที่แผ่ซ่านไปทั่วร่างกายเขาไม่แน่ใจว่าควรจะเชื่อในสิ่งที่ชายชาราพูดหรือไม่แต่ในใจลึกๆของเขารู้สึกถึงบางสิ่งที่บอกว่าคำพูดของชายชารานั้นเป็นความจริง เมื่อขุนศรีได้ยินดังนั้นเขาจึงรีบออกจากบ้านหลังนั้นและมุ่งหน้ากลับไปยังจุดที่เขาเข้ามาแต่สิ่งที่เขาเห็นทำให้เขาต้องหยุดชะงักหมอกหนาที่ปกคลุมหมู่บ้านนั้นหนาทึบขึ้นกว่าเดิมและแม้ว่าเขาจะพยายามเดินทางกลับไปยังทางเข้าของหมู่บ้านอย่างไรเขาก็พบว่าตัวเองนั้นกลับมายืนอยู่หน้าบ้านหลังเดิมอีกครั้งราวกับว่ามีบางสิ่งที่บังคับให้เขานั้นไม่สามารถหนีออกไปจากที่นี่ได้ จนตัวของเขาเองรู้สึกหวาดกลัวมากขึ้นเรื่อยๆทุกก้าวที่เขาเดินไปนั้นเต็มไปด้วยความสับสนและความสิ้นหวังจนกระทั่งเขาได้พบกับชายคนหนึ่งที่ยืนอยู่กลางหมู่บ้านเขานั้นมีผมสีดำและสวมชุดขาวใบหน้าของเขานั้นเรียบเฉยไม่มีอารมณ์ใดๆ เจ้ามาที่นี่เพื่ออะไร ชายหนุ่มถามด้วยน้ำเสียงที่เยือกเย็นคุณสีรู้สึกถึงความเย็นเยือกที่แผ่ซ่านจากตัวของชายคนนั้นและเขานั้นก็ฝืนตอบกลับไปด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือ ข้ามาที่นี่เพราะชายหนุ่มคนหนึ่งบังคับข้ามาเพื่อมาหาความจริงเกี่ยวกับหมู่บ้านที่หายสาบสูญ ชายหนุ่มคนนั้นพยักหน้าเบาๆก่อนที่จะพูดต่อ เจ้ารู้หรือไม่ว่าที่นี่ห้ามพูดโกหกไม่เช่นนั้นจุดจบของเจ้าน่ากลัวยิ่งนัก ถ้าเช่นนั้นเจ้าจงตามข้ามาถ้าหากเจ้าผ่านบททดสอบของพวกข้าไปได้เจ้าจะกลับบ้านได้อย่างปลอดภัย เมื่อเขาพูดจบก็ได้เดินนำหน้าขุนศรีไปยังที่แห่งหนึ่ง ขุนศรีนั้นรู้สึกถึงความกดดันที่ถาโถมเข้ามาแต่เขาก็ตัดสินใจที่จะผ่านบททดลองนี้เขานั้นถูกนำไปยืนที่กลางลานและทุกๆคนนั้นก็เข้ามาล้อมรอบพวกเขานั้นเริ่มถามคำถามที่ยากลำบากทั้งเกี่ยวกับชีวิตส่วนตัวความลับที่เขาไม่เคยบอกใครและความกลัวที่ซ่อนอยู่ในใจของเขาทันทีที่เขาตอบคำถามจนจบทุกคนรอบๆตัวเขาก็เริ่มหายไปทีละคนทีละคนราวกับว่าเขานั้นได้ผ่านบททดสอบแล้วแต่ทันใดนั้นคุณสีก็รู้สึกถึงความเจ็บปวดไปทั่วร่างกายเขารู้สึกเหมือนถูกบีบอัดด้วยแรงมหาศาลและในที่สุดเขาก็หมดสติไป เมื่อขุนศรีฟื้นขึ้นมาเขาพบว่าตัวเองนั้นนอนอยู่กลางลานหมู่บ้านที่ว่างเปล่าทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัวเขานั้นกลับคืนสู่สภาพเดิมแต่เขากลับไม่รู้สึกถึงความสุขใดๆในใจของเขานั้นมีแต่ความว่างเปล่าและความเสียใจที่เขานั้นไม่สามารถหลุดพ้นจากคำสาปของเมืองลับแลได้ ในที่สุดขุนศรีก็กลายเป็นส่วนหนึ่งของเมืองลับแลเช่นเดียวกันกับคนอื่นๆและถูกบังคับให้ต้องเฝ้ารอผู้มาใหม่ที่หลงเข้ามาในหมู่บ้านนี้เพื่อเตือนพวกเขาถึงคำสาปที่ยังคงอยู่และจะไม่มีวันสิ้นสุด เอ๊ะนี่มันเวลาเท่าไหร่กันแล้วนะทำไมท่านขุนศรียังไม่ออกจากหมู่บ้านอีกล่ะนี่ก็ผ่านมาหลายชั่วยามแล้วนะ ชายผู้นั้นเขาได้พบกับคำตอบของเขาแล้วละ คาดว่าน่าจะไม่กลับไปพร้อมเจ้าอีกแล้ว พ่อหนุ่มเอ๋ยเจ้าจงรีบกลับออกไปเสียก่อนที่พระอาทิตย์จะตกดินในอีกหนึ่งชั่วยาม หากเจ้ากลับออกไปไม่ได้เจ้าจะต้องติดอยู่ในห้วงเวลาของที่นี่นะ ข้าไปละ เมื่อบุญชูได้ยินดังนั้นเขาก็ตกใจเป็นอย่างมากและเขาก็ได้รีบออกมาตามคำพูดของชายชารา เขาเดินทางกลับบ้านไม่กี่ชั่วยามก็ได้มาถึงที่หมู่บ้านเขาได้พบกับพ่อและแม่ที่ยืนรอคอยเขาอยู่ที่หน้าบ้านจากนั้นก็ได้ใช้ชีวิตตามปกติส่วนเรื่องของคุณศรีทุกคนก็ได้รับข่าวตามหลังจากที่บุญชูนั้นกลับบ้านมาได้ไม่นานเขาได้ส่งจดหมายมาให้กับครอบครัว จุดจบของคนดีและคนโกหกมันต่างกัน ข้าเตือนพวกเจ้าแล้วนะ ทุกอย่างที่พวกเจ้าอยากรู้ มันมักจะแลกมาด้วยของบางสิ่งบางอย่าง อยู่เสมอ